กูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหน และกูต้องพยายามขนาดไหนแต่เป็นกูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวแต่นี่คือชาติทองที่มาฟัง
<coughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไหวหรือเปล่า โอเคมามา เสียงเสียงดังไหม โอเคนะครับมามาลอง test stream ดู รอดหรือเปล่ารอดหรือร่วง ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าตั้ง bitrate เท่าไหร่นะเนี่ย <coughs> เดี๋ยวฟังเสียงตัวเองก่อน เสียงดัง เออเสียงนิ่มๆมาครับ มาครับตอนนี้ ซี พี ยู ดันอยู่ที่อ่ะยังโดดเข้าอ่ะ ยังไม่เข้าถึงเกมนะเดี๋ยวรอ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ เน็ตมีปัญหาหรือเปล่า ไม่ดูแชทแชทสดไม่ได้วะอ๋อนี่นี่นี่ มาแล้วอ้าย โอเคครับ มาแล้วมาแล้ว พาไม่โหลดเลย โอเค โอ้ค่อนข้างหน่วงเลย อืมแป๊บนึงแป๊บนึง ไหวไหมเนี่ย ทำไม เอฟ พี เอส ตกจังอ่ะมาแล้ว เฮ้ย หน่วงจริงหน่วงจริงเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขอดูตั้งคงตั้งค่าก่อน อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิด อันไหนไม่จะไม่จำเป็นขอขออนุญาตปิดแล้วกัน อ่ะ Discord นี่ไม่จำเป็นแล้วขอปิด สกัดตั้งค่าเอ้ยมันมันรู้สึกแบบหน่วงๆอ่ะ สกัดตั้งค่าก็ ต่ำสุดที่จะต่ำได้นะ อะไรอันนี้อันนี้อ่ะอันนี้เราไม่ใช้ลง ประมาณนี้ โอเค ซี พี ยู วิ่งร้อยเลยตอนนี้อยู่ที่กาลาด คนนอนอยู่ที่ อะไรอ่ะร้อยสิบเก้าคนนะ มันหน่วงนะถ้าไม่ stream มันรู้สึกลื่นอ่ะ รอพี่นาน โอเค นานนะ ไม่ยังแบบตรง setting ยังไม่ได้อะก็เลย เสียงเกมดังไปหรือเปล่า แป๊บนึงนะ ประมาณนี้แล้วกันเสียงเกมอาจจะดังนะ ไม่ได้เปิดเงานะ โอ้จะทำงานดำได้ไหมเนี่ย งานนี้ จะไหวหรือเปล่างานดงงานดำเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ พี เอส ค่อนข้างตกเดี๋ยวขอขอดู โอ บี เอส ก่อนว่าตั้ง bitrate เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่วะ เกินที่กำหนดหรือเปล่า ก็ปกตินี่น่าจะเป็นที่คอมแล้วแหละ โอเค bitrate ปกติ มันบิตปกตินะ แต่ว่ามันน่าจะเป็นที่คอมเนี่ยคอม ไม่น่าไหวอะ ดูในเมือง คือ mod มันโคตรเยอะประเทศนี้ ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ไปเดี๋ยว น้องกัน เออนี่ไง คนที่จะให้ยืมรถทำงานดำ โอเค เพราะว่าเราเพิ่งเข้ามายังไม่มีรถทำงานดำนะ ยกล้อไปหนึ่งที คือ ซี พี ยู เออเฉีย อะไรวะเนี่ย
โทษนะครับ
ช่างเขา ไม่รู้ว่าเข้ามาหรือเปล่า ใช่พอพอจะมี เออเฮ้ยฮัลโหลครับพี่ชายครับ ได้ยินผมไหมครับ
อะไรนะครับอะไรอยู่
อ่า พอจะมีรถให้เช่าทำงานดำไหมครับ
ผมไม่มีเลยอะครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับครับ
อยากทำงานดำแต่ไม่มีรถ เดี๋ยว stream สักแป๊บเดียวนะ test test เฉยๆเออ test ไม่นานหรอก เสียงน่าจะโอเคอยู่ โอ้ เอฟ พี เอส ร่วงเลย ค่อนข้างหน่วงเลยนะเนี่ย คือถ้ามันหน่วงแสดงว่าภาพมันหยุดไปเลยนะ แต่ว่ามันมันจะอันนี้ ถ้ามันหน่วงแบบหน่วงมากๆภาพมันจะหยุดไปเลย ใน stream มันจะหยุดนะ แต่ในของผมมันจะ ไม่หยุดนะ มันจะปกติ ออกไปนอกเมืองขับรถเล่นดีกว่า ตอนขับรถก็ เอฟ พี เอส อยู่ที่สามสิบโอ้โหแต่ว่าตอนผมไม่ stream นี่คือแบบลื่นๆเลยนะ ลื่นจัดๆเลยนะ แต่พอมา stream แล้วรู้สึก กินทรัพยากรมากเลยเออทางไหนเนี่ย ไปไปนอกเมือง ถ้าเอาเป็น ไอ เจ็ด เอ่อเอาเสียงหาย ถ้าเป็น ไอ เจ็ด Gen สามเนี่ย Gen สาม Gen สี่ นี่น่าจะ ไหวชิวนะเพราะว่ามันมีสี่ core แปด thread อะ ถ้าสี่ core แปด thread แล้วมันมันจะ ซี พี ยู มันจะไม่ดันดันร้อยอะเอออย่างนั้น อ้าวเสียงมามาหาเป็นไงวะ ค่อนข้างกระตุก ยกล้อ อุ้ย เกือบไปแล้ว เกือบได้นอนโรงพยาบาล ภาพไม่ค่อยสวย ดูการ์ดจอทำงาน ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เออเหมือนเหมือนมันเฉยๆมันไม่ได้ทำงานมันหนัก ซี พี ยู อ่ะคอมัน คอมันน้อยนี่แหละเขาเรียกว่าคอขวด คอเลสเทรดมันน้อยแต่ถ้าสี่คอแปดเทรดนี่ก็ ก็ได้อยู่ มันเราก็ปรับภาพสูงๆเฮ้ยปรับภาพกลางๆนิดนึง ก็จะทำให้การ์ดจอเราวิ่งประมาณห้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยากอัพอยู่แต่ว่า ไว้ก่อนไม่ค่อยได้เล่นแล้ว FiveM ไม่มีเพื่อน ไปทัวร์น้องคนนี้ที่จะทำงานดำ โหลครับน้อง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล
โลโลโล
ครับเออเออเดี๋ยวมีมีรถให้ยืมไหมหรือว่าทำได้ทำงานดำไหม
ดูดูมีกี่คนแล้วพี่
รถว่างไหมครับ ฮะ
ตำรวจกี่คนแล้วพี่ดูให้หน่อย
หกคนเลยนะ
ใช่เหรอ
อ้าวเอ้าสองคนเองอ่ะ ตำรวจไม่มี <laughs> หลอนอ่านั่นนั่นน่าจะตำรวจไม่พออ่ะ
ถ้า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 มีตำรวจสามคนแล้วโทรมานะ
โอเคโอเค
ผมฟัง
เอ้ยตำรวจไม่พอก็ หาทางรวยรวยทางลัด ทำงานดำ ตำรวจไม่พอไปสมัครตำรวจ
เอ้ยไม่ใช่พี่บัฟเฟ่ใน
อะไรอะ ชิงธงเหรอ ผมไม่อยากไปเดี๋ยวมันหน่วง คนนอนอยู่ร้อยกว่าคนเลยนะเนี่ย โอ้ ค่อนข้างหน่วงเลยอะ หรือว่าผมตั้งค่ายังไม่เป็นวะเนี่ย เอ้ย น่าจะ น่าจะประมาณนี้นะ เพราะว่าดูจากทรงแล้วน่าจะเล่นไม่ได้แล้วนะ มันไหวแค่เนี้ย โอเค เดี๋ยวไว้ ไว้เจอตอนที่อัพคอมใหม่แล้วค่อยมา stream แล้วกัน แต่ถ้าเล่นแบบอัดคลิปธรรมดานี่คือได้นะ ตอนที่ผมอัดคลิปแล้วก็ลงไป คือมันนิ่งอยู่แต่พอ stream แล้วมันไม่รู้เป็นไร หน่วง หน่วงมากๆ การ์ดจอไม่ค่อยทำงานเลย โอเค งั้นก็ เออ ค้างไปเลย ค้างไปเลยเมื่อกี้นี้ โอเค งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับ ไม่ไหวจริงครับ ถ้าอัดคลิปแล้วก็เล่นปกติได้อยู่ครับ อัดคลิปลงช่องได้อยู่ครับ แต่แบบนี้ไม่ไหวจริงครับ โอเค ไว้เจอกันครับ